ใจลูกสีแดงทอง ของเรานอบนบบูชา แหล่งเรียนเลิศล้ำคุณค่าแม่ฟ้าหลวงรวมสัมพันธ์
หุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะ ได้ถูกพัฒนาขึ้นโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เพื่อนำมาใช้ช่วยงานในชีวิตประจำ วัน
Adele follow me.
โดยมุ่งเน้นที่จะช่วยเหลือผู้สูงอายุ หรือบุคคลที่ไม่สะดวกทำงานบ้าน สามารถสนทนาตอบโต้กับผู้ใช้งาน โดยออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษ
Adele stop running. หุ่นยนต์ต้องสามารถเดินตามคนได้ ช่วยถือของได้ เดินหลบหลีกสิ่งกีดขวางเพื่อนำของไปให้ยังบุคคลที่ออกคำสั่งด้วยเสียงพูดค่ะ แล้วก็จำจดจำใบหน้าของคนได้อีกด้วย ช่วยเหลือการใช้งานภายในบ้าน เช่น สามารถเปิดปิดไฟผ่านระบบของหุ่นยนต์ หุ่นยนต์สามารถสั่งพัดลมตัวนี้ให้ทำงานได้นะคะ ในวันที่อากาศร้อนจากเซ็นเซอร์อุณหภูมิค่ะ ติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายในบ้าน สามารถพูดกันโต้ตอบกัน เป็นเพื่อนเล่นกับทุกคนภายในบ้านได้นะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็ออกแบบมาจากเอ่อเอาแบบเรียบง่าย สามารถหาอุปกรณ์ได้ง่าย เช่นแผ่นอะคริลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเน้นแบบหาของได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะที่พัฒนาโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ได้รับรางวัลหุ่นยนต์ความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยม จากการแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะ ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ในการแข่งขันเขาจะมีอ่ามีมีเดินตาม มีถามว่า who is who ใครคือใครครับผม แล้วก็มี navigation ก็คือเหมือนกับว่าให้พาไปห้องนอน เริ่มจากประตูบ้านไปห้องนอนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หยิบจับสิ่งของจากโต๊ะนี้ไปอีกโต๊ะนี้ครับผม แล้วก็ของเราจะมีจุดเด่นก็คือสั่งด้วยคำสั่งเสียงนะครับผม แบบระบบอัตโนมัติทุกอย่างเหมือนกับว่าให้เขาพาไปที่ห้องนอนก็สั่งเขาเลยผ่านเสียงครับผม ทุกอย่างเป็น auto หมดครับ เราสามารถพูดคุยกับเขาอย่างอื่นได้ อย่างเช่นว่าถามเขาว่าเขาคือใคร แต่ว่าใช้คำสั่งภาษาอังกฤษนะครับผม
ปลูกป่าสร้างคนมุ่งมั่นสืบพระปณิธานตลอดไป